จุดเด่นของระบบจัดการหลังบ้าน Goship มีอะไรบ้างไปดูกันเลย ยอดขายไม่สะดุดจัดส่งทั่วไทย เชื่อมต่อขนส่งชั้นนำในประเทศ ระบบของเราเชื่อมต่อระบบขนส่งครบทั้งบริการเข้ารับพัสดุและเก็บเงินปลายทาง มีทีมงานช่วยติดตามสินค้า สร้างออเดอร์ง่ายดายได้เลข tracking อัตโนมัติ หลังจากสร้างออเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เลือกผู้ให้บริการขนส่ง จากนั้นเลือกขนส่งที่ต้องการใช้งานได้เลย ระบบจะทำการสร้างเลข tracking ขึ้นมา แค่นี้เองก็ได้เลข tracking เรียบร้อยแล้ว เตรียมจัดส่งกันเลย รองรับบริการ drop off หรือเรียกขนส่งเข้ามารับถึงหน้าบ้าน ไม่พลาดทุกการขนส่งสะดวกสบายมีระบบกดเรียกขนส่งเข้ามารับถึงหน้าบ้าน หรือจะพิมพ์ใบแปะกล่องแล้วไป drop ที่สาขาได้เลย ระบบจัดการคำสั่งซื้อ ระบบจัดการคำสั่งซื้อ สร้างออเดอร์ได้ง่ายๆ จะกี่ออเดอร์ก็เอาอยู่ คีย์ข้อมูลแค่ครั้งเดียว สามารถเก็บฐานข้อมูลลูกค้าได้ครบถ้วน ระบบจัดการสินค้า ระบบจัดการสินค้า Goship ช่วยคุณปิดจบทุกปัญหาสต็อกสินค้า รู้ทุกความเคลื่อนไหวของสต็อกสินค้า จะขาดเหลือค้างเกินกลายเป็นเรื่องง่ายๆ เพียงแค่ใช้ระบบของเรา ระบบจัดการข้อมูลลูกค้า ระบบจัดการข้อมูลลูกค้า เพิ่มยอดขายง่ายๆ ด้วยการวางกลยุทธ์มัดใจลูกค้า รู้ทันทุกเทรนด์ที่กำลังมาแรง ไม่ว่าจะเสนอหรือปิดการขายก็ง่ายไปหมด เมื่อเรามีข้อมูลลูกค้าอยู่ในมือ ระบบจัดการขนส่งสินค้า ปริ้นแปะแพ็คส่งใครๆก็ทำได้ แต่จะดีกว่าไหม ถ้าได้เรทราคาส่งที่ถูกที่สุดในเวลาเดียวกัน
อยู่ที่ไหนก็ใช้งานได้ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชัน GoSAS ตัวช่วยที่ดีในการจัดการร้านค้าของคุณให้เป็นเรื่องง่ายๆ เพิ่มข้อมูลคำสั่งซื้อไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม อัปเดตข้อมูลสินค้าและสต็อกสินค้าได้ตลอดเวลา รองรับการชำระเงินทั้งโอนเงินและ ซี โอ ดี สรุปและรายงานภาพรวมการขายทุกการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเช็คภาพรวมการขายของทางร้านค้าได้ที่เมนูแผงควบคุม Goship ระบบใช้งานฟรีตลอดชีพ เชื่อมต่อทุกขนส่ง ส่ง ถูก ไว ใช้ Goship